ครับสองหนึ่ง เริ่มได้
ไม่เปิดยังอ่ะ
เปิดแล้ว
เอ๊ะ ทำไมต้องยืนหล่อด้วยครับ วันนี้เรามา
นิดนึง
present นะเรามาทำงานเราไม่ได้มายืนถ่ายแบบน้องนิวสวัสดีครับ
นี่ นี่
FC
ครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับเราเนี่ย มีรถเนี่ยนะครับเอามาฝากกันช่วงเนี้ยจะปีใหม่แล้วนะครับพี่พีพยายามจะทำรถเป็นแพ็คๆให้นะครับอย่างแฮชแบ็กก็จะรวมๆมาให้คลิปหนึ่งประมาณสักห้าหกคันเนาะมันจะได้ไม่นานมาก เพราะว่ามันจะไม่ต้องเกินสักยี่สิบนาทีเดี๋ยวดูแล้วจะเบื่อประมาณ สี่ถึงห้า คันห้าหกคันแล้วกันเนาะวันนี้จริงๆแล้วเรามีเป็นซีดานซีดานนี่คือนักฟุตบอล
ไม่ใช่ครับพี่
What What the
อันนั้นมัน
เอาไป
ซีดานนะพี่
ก็ถูกแล้วไงครับ
ใช่ครับพี่
ก็คือว่าเป็นรถประเภท ขยับเป็นคันนี้นะครับ เป็น เอส ยู วี นะ
ครับผม
สายลุย คันนี้เป็น Isuzu นะครับ Trooper ปี สองพัน บอกเลยว่าหน้าตาสวยมากๆนะครับ กระจังหน้าเส้นข้างสติกเกอร์นะครับ โดยรวมบอกเลยว่ารถสวยแบบสวยจริงๆนะฮะ สีเนี่ยเป็นขาวมุกจากโรงงานเลยนะ แล้วก็ตัดขอบ two-tone ด้วยเป็นสีทองอ่อนๆ นิดนึงได้ไหมฮะ camera ครับ cameraman ครับ ดูยางอะไหล่ก่อน
ยางอะไรฮะ
ดูความเงางามกลมเกลี้ยงสะอาดเอี่ยวของเขาก่อนนะฮะ สวัสดีครับ ดูเลยฮะ แล้วก็นี่ฮะ เป็น สามจุดสอง นะฮะ เป็นเครื่องร้อย วี หก นะครับ คันที่บอกเลยว่าน่าใช้มากๆ เป็นออโต้นะ แล้วก็ขับสี่ โฟร์ wheel ด้วยนะครับ เห็น big horn ไหม นี่ฮะ แปลว่าอะไรรู้ไหม
ครับเขาใหญ่
เฮ้ยทำไมรู้อ่ะ
<laughs> ขอตอบก่อนเลยแล้วกัน
สุดยอดนะครับ
แล้วถ้าเขาไม่รักครับพี่
ถ้าเขาไม่รักก็กลับไปรักครอบครัวดีกว่าครับผม
เฮ้ยคุณนิวคุณเดินตามโปรโมเตอร์เราไปดูเราดู ไปนู่น
<laughs> ดูเพจก่อน แล้ว Trooper เนี่ย มีความหมายนะ มาจากมามาจากอะไรพี่แบงค์
Trooper เนี่ยเป็นเอ่อ
ชื่อหน่วยรบพิเศษ
เป็นหน่วยรบพิเศษที่สุดแกร่งสายลุยคันนี้ จึงออกแบบมาเพื่อกับการลุยๆนะ
อ๋อเรื่องเรื่อง
ใช่ครับ
วันนี้เราก็ได้รับเกียรติ cameraman จากผู้จัดการเราเนี่ยนะครับ กับพี่แบงค์เรานั่นเอง รถสวยจริงๆนะฮะมาดูภายในกันนิดนึง เดี๋ยวเราจะเย็นไปมากกว่านี้นะครับ
ครับ
นี่ฮะ ภายในคันนี้บอกเลยว่าพี่แบงค์ดูก่อน
ครับ
สวยสะอาดมากๆนะครับ
ครับ
ดูแผงประตูนะฮะดูกระจกนะครับ ดูเบาะครับ ดูพวงมาลัยครับ มันช่างเย้ายวนใจจริงๆนะครับ ฟังเสียงนิดนึงไหม เดี๋ยวได้ฟังเสียงว่า
มาเลยครับ
big horn เราเนี่ยเวลา
ออกฟังเสียงเลยครับ
คำรามแล้วเนี่ยนะครับ จะเร้าใจแค่ไหน น้องนิวสักนิดนึงฮะ โอ้โห
โอ้ย
ทำไมไม่บอกยังอ่ะ
เสียงเพราะเลย พูดเล่นด้วย
ไม่รับมุกไม่ว่าตบมุกย้อนด้วย สวยจริงๆฮะเพื่อนๆเห็นไหม เอ บี เอส Airbag คู่นะครับ ภายในถือว่าละเอียดมากนะ จริงๆฮะ
เอาเลยปล่อยต่อเลย
ต้องเรียกว่างดงามดีกว่านะครับ มาดูแถวที่สองก่อนนะฮะ เบาะนี่สวยมากพี่แบงค์แผงประตูเนี่ยนะครับเห็นไหมฮะ เจ้าของเก่าที่ใส่ถุงมือขับรถนะเขากลัวเล็บเป็นรอยตามแผงประตู้
เฮ้ย โอ
ดูเบาะเลยครับ
ครับ
รูๆนี่คือว่าเขาเอาลูกชายเขาว่างๆเขาลูกชายเขาเอาเข็มมาจิ้มจิ้มจิ้มเล่นก็เลยเป็นรู
เฮ้ยจิ้มจิ้มจิ้ม
หยอกหยอกหยอก ตัวท็อปนะฮะออกมาจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ
ตัวท็อป ครับ
ป้ายแดงขาดหมื่นเดียวสามล้าน ขาดแค่หนึ่งหมื่นบาทสามล้านสองล้านเก้าแสนเก้าหมื่นบาทในช่วงเวลานั้นนะเพื่อนๆนะตอนนั้นทองคำบาทละสองพันสามพันน่ะเพื่อนเกี่ยวเลยฮะ
โอ้ย
อุ้ยใกล้ไปเปล่า ห้องเครื่องกัน
พี่ แล้วห้องท้ายอะครับ
เอ้า ว่าไงครับเอ้า
ผมก็ยืนจับประตูรอตั้งนานแล้ว
โทษโทษโทษ
โอ้ยตู้เย็นปะครับเนี่ย
แปดจุดห้าคิวไม่ใช่ไม่ใช่ เดิมยันพรมนะครับเห็นไหมเพื่อนๆ Trooper นะครับแล้วก็แผงข้างนะครับพวกไฟเบอร์ก็ยังเดิม เบาะเนี่ยพับหกสิบสี่สิบนะครับติด อาร์ พี จี ด้วย เป็นถัง multifunction ไม่ชอบถอดออกได้นะครับ อันนี้ติดแบบดีด้วยนะสิบสองหัวเอ้ยทำไมปิดไม่ได้อ่ะ
ได้ครับพี่ เขาเป็นล็อกครับ
อ๋อพอเปิดปุ๊บเนี่ยมันจะล็อก auto เลยนะครับต้องปลดล็อกนิดนึง
Safety ใช่ไหมฮะโอ้โห
ถูกต้องฮะ แต่ถ้าเป็น City จะรถเล็กๆนิดนึงเปิดฝาท้ายสวยๆหน่อย
เฮ้ย
ห้องเครื่องดีกว่า คันนี้ลูกเล่นเยอะมากนะ
ครับ
เห็นนี่ไหม เมืองนอกนี่คือมีใบปัดหิมะนะเวลาหิมะตกเนี่ยแต่ในเมืองไทยไม่มี
เฮ้ยอยากอยากเห็น
อันนี้อันนี้ไว้ปัดใบไม้ได้พี่
อะไรนะฮะ
ไว้ปัดใบไม้ได้
เฮ้ยเฮ้ย
อ้าวเปิดฝาโปร่ง สตันไปประมาณสามวิ ภาษีหกเก้า พี่แบงค์
ครับขอดูภาษีหน่อยครับ
ภาษีหกเก้าใช้ยาวๆดูหลังคา
ว้าวมีหลังไงด้วย
ดูนะครับแหลกนะครับพวกนี้ตามมุมพวกนี้จะสวยตรงไหนรู้ไหมฮะสวยตามคิ้วนะครับตามขอบโครเมียมประตูที่แบบความเดิมของเขาอะ สวยจริงๆนะคันนี้นะหนึ่งในร้อยหนึ่งในพันก็ว่าได้นะครับมาดูห้องเครื่องกันนะครับ
หนึ่งในร้อย
ดูคานหน้าซะก่อนโอ้โหเพื่อนแผ่นเพจเดิมเลยนะ เนี่ยครับปลอดภัยหายห่วงเขาบอกมานะฮะมก สติกเกอร์เดิมเห็นไหม สวยอะนะครับ ห้องเครื่องก็สะอาดเนาะ มากๆนะครับคันนี้เป็น วี หก แก๊สหัวฉีดด้วยนะครับแก๊สหัวฉีดด้วยฝากระโปรงเดิมสติกเกอร์เดิมนะครับ ขอโชว์ option เล็กๆน้อยๆได้ไหมน้องนิวมาดูที่ว่าไป มาดูว่าไฟปัดหน้าหิมะเนี่ยใช้งานได้จริงไหม เฮ้ยยังเจ๋งอ่ะเปิดไฟด้วย โอ้โหสวยงาม
อ๋อ
มานี่ว้าวอุปกรณ์ไฟฟ้าทุกชิ้นใช้ได้หมดนะครับลืมบอกไปนิดนึงครับพี่แบงค์ ยางเนี่ยนะครับไม่ได้เปลี่ยนมาหลักเดือนนะ
ครับ
เพิ่งเปลี่ยนมาแค่ประมาณ สองสาม สัปดาห์เอง
ครับ
นะครับแล้ว เอฟ ซี คงถามว่าอ้าวจะขายแล้วเปลี่ยนทำไมก็เจ้าของเขามีตังค์ครับเรื่องตอนที่เขาใช้อยู่เขาก็รู้สึกว่าอันไหนไม่ไม่ดีหรือไม่เรียบร้อยเขาจะเปลี่ยนเลยนะครับก็เป็นผลประโยชน์กับพวกเราไปนะจ๊ะโอเค มาแล้วจ้ะ มาแล้วจ้ะเพื่อน Isuzu Trooper ปี สองพัน นะฮะ Auto โฟร์ Wheel นะครับ ขับ สี่ เลย บอดี้สวยทั้งคันเลยนะเพื่อนๆนะ บอกเลยว่าสวยมากๆ คันนี้ไม่ควรพลาดเลยนะฮะ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทรับไปเลย ดูสิครับ โอ้โห ดูความสวยงามของเขา Isuzu Trooper ของเราเพื่อนๆเอ๋ย เอฟ ซี หาอยู่ไม่ควรพลาด รถแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะ คนมีจริงๆเขาก็ไม่ขายนะ เผื่อว่าเฮียแกที่บ้านรถเยอะก็เลยมาฝากไว้